Hi, this is Maisie's and Olivia's channel and Mummy's.
เหรอ
Her daddy's not here because he's just still working in his farm, isn't he?
โอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์ค่ะ
My head is still itching.
เหรอ
I need to do this. My head is hurting.
โอเค
Where did come back England?
โอเค วันนี้มากินสตรอเบอรี่กันนะ คะพี่น้องเด้อ
Because we are hurt.
โอเค มากินสตรอเบอรี่กันวันนี้ได้สตรอเบอรี่มาเยอะก็เลยมาชวนเพื่อนๆกินเพราะว่าไอ้สตออย่างก็กระแสสตรอเบอรี่มาแรง <laughs> เนาะอันเบิ้งค่ะเบิ้งหน่วยอเมริโอ้ยพ่อแม่สตรอเบอรี่ค่ะ
And Mummy's 42 years old, not 41.
เหรอโอเคค่ะไม่ต้องบอกก็ได้
You're 42.
<laughs> แม่แก่แล้วใช่ไหมน้องเมลี่จะให้แม่อันนั้นให้ไหมให้แม่ตัด อันนี้ล้างมาเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง
Okay, look, I got a star here. You don't know what it is? It's a star sticker. It says,
โอเค อันนี้เมลี่อะ
Miss Brennan says, well done.
น้องเมลี่แม่วางไว้นี่ นะ
That's Miss Brennan's star.
เบิ้งอันพ่อแม่สตรอเบอรี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะแดงๆสดๆ
You need to eat it like that.
แซ่บเนาะเมลี่เนาะอร่อยนะคะเอาเขาคำเดียวบ่ได้หรอกจ้ะหน่วยใหญ่แห้งๆเบิ่งหน่วยนี่สุดยอดค่ะสิกินหมดหน่วยเบิ่งดูล่ะ <laughs> กินบ่ได้มันใหญ่อีหลีนั่งดีๆจ้ะอร่อยไหมคะเมลี
อร่อยค่ะ
โอเคสดสดจ้ะสดมากๆแม่กินสองแล้วลูกนี้หวานหวาน
I just ate one because I need to eat it like this.
จ้ะเอาทิชชู่มานะ
I know my two.
หนูปาดไหมหรือกินแบบแม่จับไว้เหมือนแม่อย่างนั้นแหละ ลูก
I do this.
อย่างนี้จ้าหนูทำแบบนั้นแหละ
I do this.
จ้าถูกแล้วค่ะ
Oh. I can definitely hold it like this.
จับ กินกับเมลีไหมคะ
It looks like a lollipop.
พูดดูสิลูกกินกับเมลีไหมคะ บายพี่น้องเอ้ย
Jingle maybe I can.
เก่งมากลูก
I know my third.
ว้าว
Look at this one.
ไม่กินสองแล้วนี่ของเมลีอัน
Look at this one, Mummy.
แรก มาแข่งกันดูสิใครจะกินเยอะกว่ากัน กินผลไม้นี่โอ เคอยู่
You are. I know my one, and now I know my two, and now I know my three.
อันที่สามลูกที่สามแล้วหนูน่ะ อันนี้หน่วยหน่อยแต่ว่าก็เป็นตาแสบได้สิใส่
You're on your five.
คำหนึ่งได้บ่นี่ <laughs> คำหนึ่งบ่ได้หรอกพี่ น้อง
And now I know my five.
กินให้มันเกลี้ยงๆเลยลูกเก่งมาก เมลีได้
I know my five.
อันที่สี่ไม่ใช่บ่ลูก ลูกที่สี่หนู เอาลูกที่ห้าโอเคปาดมามามาพี่น้อง <laughs>
You always say that.
เหรอแม่ก็พูดเลยเนาะตอนแม่ก็พูดแบบนี้ตลอดน้องเมลีว่า always say that
I know my six.
แซ่บ
I know my six.
โอเค ลูกที่หกแล้วน้องเมลีอร่อยไหมลูก พูดสิเวลาแม่พูดด้วย
Yeah.
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
กินให้มันหมดดีลูกเดี๋ยวอีก อีกนิดเดียวข้างๆมันเสียดายนะคะ หมายถึงว่า <laughs> นี่ น้อง
I know my seven.
น้องไม่ได้แล้วกินมันก็สิเป็นเหลืออยู่นิด นึง
I know my seven, Mummy.
โอเค จุกมันหมายถึงว่าตัวที่มันฐานมันนี่ปกติก็ตัดออกนะคะ แต่ว่านี่ใช่ว่ามันเบิ่งดูดีนะบ่ตัดให้กินบ่หมดก็เก็บไว้ได้อย่างสินะจ๊ะก็เลยบ่ตัด มันแบบว่าเบิ่งเป็นตากินนะล้างแล้วก็บ่ต้องตัดแบบโอ้ย ลูกฉ่ำๆไหมคะ
You're on your seven.
Yeah.
I'm on my eight. Are you on your seven still?
แม่นับก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดลูกของแม่
I got eight.
เหรอโอเค
You got seven.
เดี๋ยวทำงั้นลูกเดี๋ยวมันอันคว่ำอันนี้ เดี๋ยวกล้องคว่ำอร่อยเนาะเมลีเนาะ
Okay. You're still on your seventh and I'm still on my eighth.
โอเค
I'm gonna eat the strawberry and then my yogurt.
ไม่ต้องกินใส่กันหรอกเพราะว่าน้องแม่เคยเห็นน้องเมลีเอาใส่แล้วหนูไม่กิน
What?
เอาสตรอเบอรี่ใส่โยเกิร์ต
No.
อ๋อหนูไม่ได้หมายความว่างั้นหนูหมายความว่าอะไรคะ
Just strawberry on its own and yogurt on its own.
โอเค อ๋อ <laughs> แม่ก็บ่รู้เรื่อง อันลูกว่าสิกินสตรอเบอรี่กับโยเกิร์ตได้บ่ประมาณบ่ได้เอาใส่กัน แต่ว่ากินพร้อมกันว่าซั่นน้องเมลีว่าแล้วทรายสิเอิ้นหมู่เจ้าว่ามามามาน้องเม ลีก็สิท้วงอีก
Where is that store? Oh, where is that store?
อายุห้อง sunroom เนี่ยลูกน้องเมลี่ก็สิท้วงอีกว่าแม่ก็พูดแบบนั้นตลอดเลยนะที่ว่ามามาพี่น้องนะมากินนำกัน นี่ถ้าปาดหัวมันก็สิเป็นจังซี่เนาะก็สิบ่ได้รสชาติ โอ้ยบ่กินเป็นหมดเนี่ยหวาน ออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ มันบ่เปรี้ยวแห้งเอาเปรี้ยวแห้งบางกล่องนี่ใช่ก็สิเฮ็ดน้ำอิหยังก่อนพริกผงนิดนึงอะนะจ๊ะอันนี้ไม่เปรี้ยวมาก แม่กินเบิดก่อนไม่รีก่อน <laughs> น้องไปเอาโยเกิร์ตอยู่ผลไม้ของอังกฤษไม่ค่อยเยอะค่ะ อันนี้ก็ปลูกได้เหมือนกัน แต่ว่าขึ้นในหน้าร้อนเนาะค่ะ หน้าร้อนของอังกฤษก็ช่วงสิงหา กรกฎา สิงหา
I know my eight.
โอเค เอา มานั่งดีๆลูก
I know my knife.
หนูจะกิน
You're on your eight.
โยเกิร์ตพร้อมกันกับอันนี้เหรอลูก กับอย่างก็ฮะสตรอเบอรี่ เอาตั้งนี้ลูก เอาตั้งบนนี้ โยเกิร์ต กินสตรอเบอรี่ไปด้วยเอา
Just yogurt.
juice โยเกิร์ต
I just want yogurt on its own.
น้องไม่ได้กินหลายอยู่เซเว่นบ่ไม่ได้กิน
No, 8.
เอ๊ะนี่8หน่วย
I know my 9. I know my 9, Mummy.
ตอนไหนนายยังไม่กินเลยนายอันนี้บอกนับโยเกิร์ตเข้าด้วยไม่ได้แสดงว่าแม่ชนะแม่กินหลายกว่าเมลี
No.
แม่กินเยอะกว่าเมลี
This is my one yogurt, which is starting from 9.
บวกรวมกัน
Yeah.
เป็น nine one โยเกิร์ต <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยแฟ่สะออนสีมันงามงามไหมคะสีมันฉ่ำแบบสุดยอด
You're in your 9.
โอเคว่ามัน10แล้วบ่ลูกไม่ใช่10แล้วเหรอจะกินทั้งลูกนะคะ
I know my 10.
โอเคหมดแล้วกินสตรอเบอรี่เอาอุ้ยลูกนี้แห้งใหญ่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกเบิ่มเทิมเลยค่ะ มาพี่น้องมา อิ่มแล้วบานนี่ <laughs> อิ่มแล้วก็สิเศร้าตัวนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวกินหน่วยนี่ก่อน บางเทื่อเขาซื้อมานั่นได้อันนั้นเนี่ยค่ะได้อหย่างก็เปรี้ยวหวานเนาะอันนี้ใส่ซิมไปแล้วมันได้ เปรี้ยวนิดหน่อยแต่ออกหวานมากกว่านะคะ อิ่มกินบ่หมดเลยบัดนี้ยอมแพ้ <laughs> ติดฟันบ่ค่ะ
It has been
น้องเมลี่ไปอ่านหนังสือแล้วบัดนี้ แสดงว่าน้องเมลีกินไม่ชนะแม่เนาะแม่ชนะเมลี <laughs> ได้กินหลายกว่าน้องเมลีก็ตามสไตล์ตามสภาพเนาะเพิ่นตัวเล็กกว่า <laughs> โอ้ยอยากอีกเว้ยพี่น้องกินอีกจังไว้ก่อน กินอ่างมูเจ้าบ่กินข้าวดอกมื้อนี้อิ่มสตรอเบอรี่แล้วตอนเย็น เพราะนี่ตอนนี้แรงแล้วเด้ค่ะตอนนี้หน้าร้อนก็จะค่ำไอ้ค่ำช้าหน่อยก็ประมาณ6 โมง 6 โมงครึ่งถึงมืดค่ะ ถ้าหน้าหนาวนี่บ่บ่าย 3 ครึ่งเลย4ก็มืดแล้ว
It had been a little work and a carriage and a needle pull a tight outside their house. To house other small animals.
Other small animals like animals and rabbits, the old dry hat
พอจริงๆค่ะพี่น้อง ยังเจอกันใหม่ได้บาดนี้เด้อซันเดอร์ กินอีกสองคาบ หรือไม่ก็หนึ่งคาบถ้ากินด้วยกัน โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย